สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนขอนไม้นะคะ <laughs> Yai L พาแวะมาชมสวนอีกแล้วค่ะ วันนี้มีดอกไม้สวยๆนะคะ งามอีหลีนะคะ ใครที่ชอบดอกไม้ไม่ควรที่จะพลาดชมนะคะเพื่อนๆ บ่ได้มาเจอกันโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ มาคุยกันนิดหน่อยนะคะ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเท่าไหร่นะคะ บ่ค่อยมีคอนเทนต์ค่ะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ก็เลยนี่ละ คันแม่นลงคลิปก็ลงคลิปดอกไม้ ลงคลิปอันเม้ามอยหอยสังของยายแอ้วเนาะ อันบัดนี้ ช่วงนี้กะประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ เปิดประเทศแล้วนะคะ ยายแอ้วตัดผมใหม่นี่ จะเหน็บหูก็ดูสั้นๆนะคะเพื่อนๆ บ่ค่อยแฮปปี้ปานใดกับทรงผม เพราะว่ามันสั้นโพดเนาะ ยายแอ้วเป็นคนพิถีพิถัน พิถีพิถันในชีวิตทุกเรื่องนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะในวัย 60 ตอนนี้นะ โอ้ย กะต้องดูแลตัวเอง ขึ้นมาได้จักหน่อยนะคะเนาะ กินของทอดของมันอะไรมากก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเบาหวาน ความดันคอเลสเตอรอลนะคะ แต่ว่าดูแลตัวเองไว้ก่อนค่ะ การดูแลเบิ่งแยงเนาะค่ะเนาะ สุขภาพของเฮานะคะ กินอาหารให้มีประโยชน์นะคะ เวลาเฒ่ามาเนาะ อย่ากินอาหารทอดทอดมันๆหลายนะคะเพื่อนๆ ยายแอ้วนี่กะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพอยู่ พยายามลดของหวาน ลดอาหารหวานมันนะคะ กะบางเทื่ออดบ่ได้ก็กินคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่ากะลดลงแน่เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ กลับกล้องมาดูดอกไม้สวยๆกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาฝาก FC เพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยค่ะ ดอกสวยๆนะคะ กลีบกระจ่างนะคะ เกสรสวย <laughs> แต่ว่าช่วงนี้มันเยอะจริงๆนะคะ เป็นแถวๆ สีม่วงหลายกว่าหมู่นะคะ ยายแอ้วกะเก็บภาพมาให้รับชมนะคะเนาะ ดอกอันนี้เพิ่นก็มีมาปีละครั้งคือกันค่ะ เหมือนดอกซากุระนั่นแหละ แล้วก็ร่วงโรยเร็วด้วยนะคะ กะอีกบ่โดนดอกนี้ ประมาณ 2 อาทิตย์เขาก็สิหล่นนะคะ แต่ว่ามันก็มีดอกใหม่ๆขึ้นมาอีก มันก็มีหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปลูกไว้ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะมื้อนี้ Yai L กะมีสาระดีๆมาคุยนะคะ มาคุยสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เวลา เฮาใช้ชีวิตนี่ล่ะบางคนก็เฮ็ดงานหลายหลายเฮ็ดงานงกๆๆเนาะมีแต่สิเก็บเงินอย่างเดียวนะคะ เลยก็ลืมดูแลตัวเองนะคะ ลืมดูแลลืมให้ความสุขกับตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเด็ดขาด <laughs> มีเวลาต้องฟ้าวค่ะ เพราะว่า ชีวิตคนเรานั้นไม่รู้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนาะ ชีวิตคนเรามันสั้น ต้องเว้าไว้แบบนี้นะคะ ว่าชีวิตคนเรามันสั้นเนาะ เพราะว่าบางคนก็ยาวอยู่ดอก แต่ว่าเฮาบ่ฮู้นี่นะ เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิอยู่เฮาสิไปเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองไว้ก่อนค่ะ เวลาอยากเฮ็ดอิหยังก็ฟ้าวเฮ็ดนะคะ เพราะว่าเรารู้แต่วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังไปแล้วไม่ได้เดือดร้อนให้คนอื่นทำให้เรามีความสุขขึ้น นะคะ และก็เป็นการทำที่ไม่ผิดศีลธรรม ทำไปโลดค่ะ Yai L นับหนุน <laughs> นับหนุนให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ่ได้ว่าสิท่ามื้อนั้นมื้อนี้เนาะ ค่ะความสุขของคนน่ะมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หมายความว่าบางคนก็ เขาเจ้าก็มักเที่ยวก็เที่ยวค่ะเที่ยวโลดนะคะ มักเที่ยวก็เที่ยว ก็เที่ยวให้พอดีพองามให้เหมาะสมกับวัยของเราเนาะ มักเฮฮาปาร์ตี้ก็จัดไปค่ะ ให้มันอยู่ในความพอดีพองามของคนเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็จะทำให้ชีวิตของเรามีรสชาตินะคะแล้วก็มีความสุขเด้ค่ะคันบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนแล้วก็บ่ได้ผิดศีลธรรม ก็ทำไปเลยค่ะ อย่าท่าให้ว่าโอ๊ยพร้อมซะก่อนเด้อมีเงินซะก่อนอย่าฟ้าวคิดว่าจั่งซั้นค่ะ เริ่มทำวันนี้แหละให้มีความสุขเลยนะคะ หาอิหยังก็ได้ที่เราชอบนะคะ เวลาเฮ็ดงานเนาะ งานก็คืองานก็คือเงินเงินคืองานบันดาลสุขล่ะ เฮาทำงานส่วนหนึ่งเฮาก็ใช้จ่ายไปแหน่ในการหาความสุขให้ตัวเองนะคะ ส่วนหนึ่งก็เก็บออมเอาไว้เพื่ออนาคตนะคะ อนาคตเฮาสิมีบ่มีเฮาก็บ่รู้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ ด้วยสองมือของตัวเองนะสองมือสองขา ค่ะ หวังพึ่งตัวเองให้ได้แบบว่า เกิดมาเป็นคนชาติเดียวเนี่ยต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะเพื่อนๆชีวิตนี่เนาะมันบ่มีหยังแน่นอน ให้จำไว้เสมอว่าทำอะไรต้องตั้งอยู่บนความพอดี เท่านี้ล่ะค่ะ แล้วก็ชีวิตเฮาก็สิไปได้ดีนะคะ มีความสุข การวางแผนชีวิตนะคะ ต้องวางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ วางแผนชีวิตบ่ได้หมายความว่าจำกัดชีวิตไม่ให้มีความสุข ไม่ให้ผ่อนคลาย ไม่ให้รีแลกซ์เลยนะคะ เฮาต้องจัดสรรชีวิต จัดสรรชีวิตให้เป็นเนาะ ว่าชีวิตของเฮานี่แบ่งออกเป็นอีหยังแหน่ แบ่งออกเป็นหลายๆส่วนนะคะ ส่วนที่เราทำงานหาเงินมาได้ เก็บไปบ้าง ใช้บ้าง ซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างในทางที่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพิ่นบอกว่าอย่าพยายามคิดถึงอดีตนะคะ อีหยังที่ผ่านมาแล้วกะให้มันผ่านไปนะคะ มันกลับไปแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาหมกมุ่นในจิตใจของเฮานะคะ บ่ว่าสิมีอดีตที่ว่าขื่นขมขนาดใดก็ตามนะคะ ลืมมันไปให้หมดเลยค่ะ อดีตที่ผ่านมาแล้วทุกคนนะคะ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ดี บางครั้งก็เป็นเรื่องที่เลวร้าย ในชีวิตที่เราประสบมานะคะ ก็ถ้าเราลืมมันไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นบทเรียนสอนใจนะคะ ในการดำเนินชีวิตต่อไป ส่วนคนที่ สว หรือสูงวัยเหมือน Yai L เองนี่นะคะ กะสิใช้ธรรมะ สามารถฟังธรรมะละใช้ธรรมะมาเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ธรรมะทำให้มีสตินะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีปัญญาด้วย ควบคุมสติอารมณ์ได้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ เคล็ดลับในการดูแลเจ้าของเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนาะ เฮาก็ต้องดูแลสังขารของเฮาไว้ให้ดีนะคะเนาะ เพราะว่าไม่เจ็บป่วยดีที่สุดค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็คือนี่แหละ เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ยายแอ้วมื้อนี้ไปรับจ็อบอีกนะคะ ไปทำงานมานะคะเพื่อนๆ <laughs> คำว่าแวะเดินเล่นก่อนกลับบ้านค่ะ ออกกำลังกายก่อน อุ๊ย กระรอกมาอีกแล้วกระรอก มื้อนี้อากาศดีดี ได้โอกาสมานั่งเว้าเทิงขอนไม้ ขอนไม้อีหลีเด้อค่ะนี่ ขอนไม้ใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ ก็เลยนั่งเม้ามอยจักหน่อยเนาะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ออกค่ะ เห็นบ่ค่ะ อยู่ข้างๆนี่ค่ะ <laughs> Hello darling อู้ย จะแม่นลาวขึ้นมาอยู่เทิงขอนนำยายแอ้ว สงสัยนางหิวเนาะ เอา ไม่มีอาหารอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเลยนะคะที่รัก
ค่ะ ยายแอ้วก็สิย่างกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ